แม่คิดว่าคนอย่างผมจะประกวดชายงามได้ไหมฮะ
ได้ครับ
อย่างมึงไม่ได้อะ
ฮะ
ประกวดไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
ดูท่านี่อุบาท
งามซะ งามซะโอ้เขาเป็นท่าโพสกล้ามเนื้อนะเธอ
ใช่ครับไปกันพอกำเนื้อฮะ
ครับอันไหนหางอันไหนหำอันไหนขาอะไรไม่รู้
ไปกังเน้งสักส่วนเนี่ยฮะผมจะเบ่งกล้ามฮะ
โอ้โห เบ่งกล้ามหรือเบ่งขี้เอาเนี่ย
เป็นไงฮะ เฮ้ย
<laughs> โอ้ทำไมมีลูกโหล่กล้ามเนื้อเป็นมัดๆขนาดนี้เว้ยโอ้ยสาวๆมาเห็นนี่กรี๊ดเลยนะ
ดูฮะ กิ๊กสลบเหรอฮะ
เหยียบติงเขาอีก
เฮ้ยเฉียบ
<laughs> โอ้สาวกรี๊ดได้ตลอดอะนะเอ้ยตายโลปะนี่กล้ามเนื้อเป็นมัดๆขนาดนี้ก็ต้องนี่เลยละครับเนี่ย
เฮ้ยเข้าใครฮะ
<laughs> ขายครับอย่าไปนอนเล่นผิวปากไม่เอา
ทำไมฮะ
เออขายสิครับนี่เดี๋ยวเรากินในนี้นี่
ขยำแมวเลยอะเฮ้ยไม่ใช่
<laughs> คนละอย่างละ
คนละอย่างฮะ
ครับ
โอเคฟิกไดโปรตีนสูงฮะบายเฮียนิงฮะ
ครับ
นี่ฮะผมกินทุกวันฮะ
เออถึงว่ากล้ามโอ้โหเดินไปไงที่เบ่งกล้ามทำยังก็ไอ้พวกนักเลงโตเนาะ
ใช่ครับผมหุบปีกไม่ได้ฮะมันติดกล้าม
<laughs> นึกก็ปู
ปัวเดิน
เออเดินยังก็กล้ามปูโห องอาจญาติละอาดูแล้ว
โอ้โห ชีวิตผมไม่มียากอะฮะ
ไม่มี
ชีวิตผมไม่มีใครทั้งนั้นเลยนิน
เออมันมีนี่มันมีประโยชน์อันนี้เนี่ย
มีประโยชน์อะไรอะ
มันจะนอ นตรงไหนมันจะทำอะไรเคลื่อนย้ายไปไหนก็ยังดีก็ไอ้พุงโตว่ะดูแล้ว
อุ้ยพูดถึงตัวเองทำไม
เอาเข้าไปในโดนัทเลย
ดูนะจึงมีรู้เร็วมือเลยยูเจอมีใจ
อืมอืมอืม อืม
มีใจแล้วมารักกันมา
อืมใจ จะ
ลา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 
อืม
มีใจแล้วมารักกันมา
อืม อืมโอ้โหหน้าตา ไม่น่าร้องเพลงเนาะ
น่าจะไม่ได้ร้องเพลงอะ
ตื่นตั้งแต่ตีอะไรแล้ว
ปืนตั้งแต่ตี 2อะ
โอ้โหตื่นเร็วขึ้นไปทุกทีเนาะ
ครับผม
เออดีนะ
เพราะความฟิกเนี่ยฟิกปังนะผมฟิกปัง
เออไม่ได้ยินอะไรดีอย่างเดียวหูดับมีให้กินตลอดนะคะลูกอ่ะ
ยังชอบนี่ ยังชอบใส่ในอาหารเปียก
อืม ชอบกันทุกตัวเลยโอ้น้องนีน
ครับผม
ทำไมรีบนอนนะลูก ขายของก่อนลูกเช้ามา
เฮ้ย ไอ้ของเยอะนะ
เอ๊ะมี FC ก็บอกว่าน้องนีนเอ้ยมาอยู่พิจิตรเถอะคุณแอนน่ะ
ทำไมฮะ
ก็เหมือนเราเนี่ยแบบว่าอะไร ให้ลูกขายของจ้างเหมือนกันอ่ะ
เอา
<laughs> และ
นั่นเลยฮะแม่ใช้ผมเกินกำลังไปเปล่าฮะ
ไม่เกินกำลังลูกกินยิ่งกว่านี้อีกอะ
ผมจะไปโอ้ยพวกถึงก็ตกใจดำไปแค่วะ
<laughs> กินยิ่งกว่านี้อีกอะลูก
ก็ผมไปของกินเก่งไงฮะ
อืม ครับ
พอชอบกินอกไก่ฟิกแดโปรตีนสูงไงเป็นไงฮะเฉียบไหมฮะ
ครับ ครับครับ
เขาขายยิงเก่งแม่งยังเล็ก
อืมหืมบทเกษียณแล้ว
นี่ปกติแล้วต้องส่งท่อให้นินนุ่นชายจะขาดไปแล้ว
อืมไปกันแม้เป็นทางผ่านเลยนะเธอ
เอาว่าตัวไปเลยมึงไอ้ตะขาบไอ้นิน
โอ้โหดองเหล้าขาวด้วยโอ้โหแซ่บเลยมึงไอ้นี่นะ
ซับไปเลยมึงอะไปแล้ว
เออใส่ไปในเหล้าขาวดอง
ขายเขานะ อย่าลืมให้เขาสั่งซื้อใต้คอมเมนต์นะ
อืม พวกมึงนี่เนาะเอาน้องจังเลยไม่เคยขายอะไรเลยพอรู้ว่าตั้งกล้องตั้งไฟนี่ เดินเฉียวเดินข้ามหัวเลยเนาะ